อากาศ 20 องศาเท่านั้นเอง นี่เรารีเซ็ตศูนย์ พร้อมเดินทาง Android Box สำหรับรถที่รองรับ CarPlay แบบเสียบสาย รับประกันความพอใจ ให้คำปรึกษาตลอดการใช้งาน สั่งซื้อได้ที่ Line Official @aiboxth นี่ทางไป ป้ายเขาพะเนินทุ่งบ้านกร่างแคมป์ เขาพะเนินทุ่ง ไปบ้านกร่างแคมป์ครับ ได้เลยครับ
ได้ค่ะ
ที่นี่เขาจะต้องเป็นลายเซ็นตัวอะไร
ไม่รู้เลย นี่เรามาซื้อตั๋วกันก่อน นี่ นี่ ผู้ใหญ่60เด็ก30นี่ ชมเขาพนมทุ่งตามเวลานี้
4ค่ะผู้สูงอายุ1
นี่ตรงทางเข้าเราซื้อตั๋วเรียบร้อย เดินทางกันต่อจะเข้าห้องน้ำไหม นี่ หุยพัตเตอร์เสือดาว นี่ตรงนี้จะมี เสือดาวนะครับขับไม่เกิน50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนนี้เรา Xpander ไปลุยกันข้างใน มาดูกันว่าทางจะเป็นยังไงครับไปกันเลย นี่ระวังสัตว์ป่าสัตว์เลื้อยคลาน
อ๋อจะตอบเฉยๆ
มอมาก
เพราะไม่รู้
หูหอมมาก
เลย
หูดูอ่างเก็บน้ำสวยไหม
เป็นกระจก
โอ้สวยนะดูดิดูด้านซ้าย
อ่า
หำ
นี่เขาจอดดูอะไรอ่ะ
เฮ้ยต้องมีอะไรแน่ๆ
เดี๋ยวเขาจอดถ่ายรูป
อันนี้เป็นสระน้ำนี่เขาได้ต้องกินอย่างนี้
หอม
อืม
อุ้ยเขาอ๋อถ่ายรูปเฉยๆแล้วมั้งถ่ายกับอะไรอ่ะป้าย นี่ Isuzu D-Max
อย่าเพิ่งเปิดกระจก
อ่านเอาไหม
อ๋อนี่เขาถ่าย
ไม่เอาฮะ เขาถ่ายอะไรกันอยู่
นั่นไง
เขาเห็นอะไรอ่ะใบ
ชาวแก๊ง
ไม่มีอะไรอ๋อแค่ตรงนี้เฉยๆมีแหวกนิดหนึ่งอุ้ยตรงนี้สวยข้างหน้า
ก็ไม่อะไร
โอ้ดูเป็นไงเฮ้ยนี่ Xpander ออกมา
เขาออกมากันเต็มเลย เราเพิ่งเข้าไป
โอ้ยนี้เกียร์คันนี้ออกมาสบายมาก
แต่มันจะขูดพื้นหรือเปล่า
เพราะตรงนี้เป็นถนนลาดยางของพัตดู
เยอะเลย
มีรถกระบะออกมา
อ๋อน่าจะพวกที่พาขึ้น
ขึ้นพะเนินทุ่งมั้ง
เออ อ๋อมีโครงอยู่กัน
นี่รถบ้านนี่รถแคมปิ้งโอ้โห
เพียบเลย
โอ
อีซูซู
้
ถ้าเราเกียร์คันนี้ว่ามันจะดูแปลกใช่ไหม
เขาขับเร็วเหมือนเขาจะทำรอบเลย
อืม
เดินเดิน มันค่อยๆดูว่าจะมีตัวอะไรโผล่มาบ้าง
ไม่มีคลื่นแล้วฟังไม่ได้แล้ว
เย่
ต้องฟังเพลงที่โหลดมาอย่างเดียวละ
วันนั้นเราไป ไหนนะ ที่เจอเสือที่ไหน
อุทัยธานีอ่ะ
อ๋อห้วยขาแข้งใช่ไหมเออ
ช่วยหาแข้งเออ
เขาจะกล้องบังวิวหนูไหม
ตัวนั่งมองอย่างนี้อยู่แล้วแบบอยู่ๆก็เสือโคร่งโผล่ขึ้นมา
โอเคโอ้ดูดันเท่มากเลยเห็นไหมหมาม่าแพร
อะไรเหรอคันไหน
ครับ เมื่อกี้ไงเป็น กี่รถอะไรวะนาวาร่ามั้ง แต่งแบบ Transformer อ๋อลืมไป
อะไร
ต้องปรับโหมดการขับขี่ ให้เป็น Tarmac นี่ภูเขา มันจะเข้าเกียร์ B
แต่ก็ไม่ใช่โฟร์วิว
ก็วิ่งมา
ไม่ใช่แต่มันจะมีกำลังเยอะ
เมื่อกี้มันมืดมันหนืด
หูอื้อหูดูต้นไม้สวยไหม
ว้าว
โอ
เราก็ดูต้นไม้สิ
สวย้มาก
อุ้ยสวยอ่
เออ
เหมือนเป็นเต็นท์เลยเหรอ
ะ
ใช่ ลงไปถ่ายรูป
มันจะลงไปนะ
เนี่ยมันเป็นซุ้มแหละ
อืม
นี่มันจะดึงเยอะ นี่
เจ๋งมาก
รีเจน นี่ใช้ normal ก็ได้ normal เหมือนขับในเมืองนี่ normal ขับในเมือง
ไม่มีใครคุย
หนูกินอยู่คนเดียวเหรอ
โกกินไปละสองสามอัน
ไอเตอร์มา
อ่ะโกกินอีกอันหนึ่งนะ โกกินอันไหนดีอันเล็กแล้วกันให้เรากินอันใหญ่
ทางขึ้นเป็นอย่างนี้ตลอดทาง นี่ถ้าเราลองขับแบบสมัยก่อนพัตเตอร์ คือเดินทางแบบไม่มีแผนที่ออนไลน์
เพราะเราไม่มีคลื่นใดๆเลยตอนนี้
จะถึงบ้านกลางยัง
แจ้งมาลง นี่เข้าเกียร์บี
จะถึงบ้านกลางยัง
ยังครับลูก โอ้ ทางธรรมชาติหูอื้อไหมรู้สึกหูอื้อไหมลูก
ปุกปองมันไม่เหมือนมันรูปมันแบบเออสวย
ฟื้อโอ้โหเป็นไงส่งขึ้นไป
ว้าวน้ำตกสวยมากพัตเตอร์ดูสิ
น้ำพะเนินทอทิพย์ใช่ไหม
จะไปเอียงมา
น่าจะแต่ว่าอ๋อได้ค่ะ อีกทีไหมคะ
ข้างนอกอากาศเย็นไหม ลมเย็นธรรมชาติ
ถ้าไปเจอนี่ร้อน
อือหือ เดี๋ยวเจอ เสือวิ่งมาแล้วปิดกระจกไม่ทัน
เข้ามา
เงือบเลย แฮร์รี่เตอร์ขู่
พอได้โดนก่อนชัวร์เลย
เพราะว่ากิกโก
อะไรเหรอ
โดนเสืองาม
ว้า
นี่ทางลง นี่โอ้โหตรงนี้ทางชันมากต้องใช้เกียร์ช่วย นี่เราใช้โหมด Tarmac ตลอดทาง ดูซิพอทางลงมันก็จะ regen แบตตลอดนี่เพราะมันเป็นเกียร์ B ตอนนี้แบตเตอรี่เต็มไปหมด อันไหนตอนนี้ทุกคนเรากำลังอยู่ในเขตอะไร
ดูหนัง
ดูหนังไม่ใช่
ก็จะ
เอาแล้วบอก
เอากันไม่เปิด
นี่เขาบอกว่าห้ามลงจากรถ
เจ๊ก็บอกไม่ให้เปิดกระจก
เจ
ห้ามลงจากรถไงเราอยู่ในรถ
เดี๋ยวเป็นคอนเทนต์เดี๋ยวโดนว่าเดี๋ยวโดนชาวเน็ตว่า
นี่ เอาใหม่ ตรงนี้เขาบอกห้ามลงจากรถ นี่เพราะฉะนั้นเราอยู่ในรถกันดีกว่า แต่ตรงนี้ไม่รู้มีอะไรเขาจอดกันเต็มเลย แต่ก็ไม่เจออะไรเลยใช่ไหมครับ ทีมงานว่าไงครับ ไปต่อเลยดีกว่าโอเคไหม
โอเคค่ะ
นี่ตอนนี้แบตเยอะมากเราเลยใช้โหมด EV ดีกว่า เดี๋ยวเราไปต่อ ตาม MU-X ไป ตอนนี้ใช้โหมด EV แล้ว ดูซิว่าเราจะไปได้กี่กิโลในทางภูเขา นี่รถเก๋งมาได้ โอ้ Honda Civic
เฮ้ยงู
เฮ้ยตัวอะไรอยู่บนนั่นน่ะสิไม่ใช่ใบไม้ <laughs> นั่นน่ะสิ
ใจนึกว่างู
กลายเป็นทางลงอย่างเดียวชาร์จแบตตลอดเลย <laughs>
ถ้าจะอะไรเยอะเลยนะ
ได้เลย ตอนนี้เจอ Mitsubishi Triton
โอ้ย
ไม่ใช่ นิสสันนาวาร่าต่างหาก
ไป
<laughs> แต่ก็เฮ้ยลืมเอากล้องส่องทางไกลมา ลืมเลยไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันอยู่ที่บ้านนะดิ
ใช่ บ้านแก่งนี่แหละ ตรงนี้เขามีรูปว่าใช้กล้องส่องทางไกลแสดงต้องมีนก กลางแคมป์
ถึงแล้วลูกนี่คือที่ที่เราจะมาใช่
นี่คือปลายทางที่เราเล็งไว้
นี่ไงรถเต็มเลยรถเล็กอ่ะ
เฮ้ยรถน่ารักจังสีเขียวนม
นี่
นี่ไงรถจิ๋วก็มาเยอะแยะ
เราจะจอดลงนี้ไหม
มอเตอร์เขาก็กางเต็นท์เต็มเลย
ถ้าได้ขึ้นไปอีกเป็นอะไรอ่ะ
อันนี้มันเหมือนมันมีเวลาแล้ว
ตอนนั้นที่จังคะแนน
อืม
เราลงไป หาข้อมูลกันไหม
ได้ นี่ไงมีห้องนิทรรศการเราไปดูกันมาเตอร์ว่ามันมีสัตว์อะไรบ้าง
นี่แบตเต็มอีกแล้ว ตอนนี้มีสัญญาณแล้ว
ต้องได้ยัง
นี่เมื่อกี้เรา เส้นทางที่เราใช้โหมด Tarmac มาเนี่ยแล้วเราก็ลองปรับ พอไฟเต็มปุ๊บเราลองปรับเป็นโหมด EV ขับบนเส้นทางเขาเนี่ยได้6 กิโลเมตร เพราะมันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงมันก็ชาร์จแบตใช้แบตชาร์จแบตใช้แบต6 กิโล มาหมดตอนที่ขึ้นสูงๆเนี่ยแหละ นี่ตอนนี้เรามาถึงตอนนี้เราอยู่ในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานแล้ว ในส่วนที่จุดที่เป็นบ้านกร่างแคมป์ไปดูซิว่าเราไปไหนต่อได้อีกไหม ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็ถ้าใกล้สุดตรงนี้คือ เส้นทาง ธรรมชาติเหรอ เจ้าชายญี่ปุ่น200 เมตรแต่ไม่น่าใช่แฮะต้องไป
ไม่
2.5 กิโลเมตรก่อนไหนพัตเตอร์ข้างในมีอะไรไหมครับ ไปดูไหม พัตเตอร์ไปดูมาแล้วใช่ปะ นี่ในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานก็มีสัตว์ป่าเยอะมาก มีเสือดำเสือโคร่ง แล้วก็สัตว์แปลกๆหมาจิ้งจอก หมูเม่นนี่ มีหมีหมาด้วย นี่ ชะมดแผงหางปล้อง อีเห็น โอ้แล้วก็ผีเสื้อสวยงาม จะเดินไปจุด ลำธารที่1 กิโล
อ๋อเนี่ยเขากางเต็นท์กัน
แท้ จริงๆเขาบอกว่าจะขับรถไปก็ได้แต่ว่าต้องระวังรถที่สวนทางลงมา
อ๋อเนี่ยมีร้านนี่ไงกาแฟ
จะมีเพนด้าอยู่แถวนี้เปล่า
นี่เราต้องอย่างนี้แหละอ๋อมีฝุ่นมาต้องเอามือปิดนิดนึง
ปิดจมูก
มีรถมา อ่ะเรายืนบนหญ้าก็ได้ลูก
ดีนะหนูใส่ปิดหมด
อ่ะไม่เป็นไรลูก
ไม้ทิ่มเขาก็ฉลาด
ชิม
เฮ้
นี่พัตเตอร์ดู
ไปดูรถลุยน้ำกัน
เดี๋ยวเขาต้องอยากได้วิดีโอ
เขาคงแบบเขาก็ถ่ายอยู่เหมือนกัน
นี่
ไม่เห็นมองยืนอยู่
นี่ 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 เรามา เส้นทางธรรมชาติ เรากำลังจะไป ตอนนี้เราอยู่ที่ลำธารที่1ครับตรงนี้ไหนทุกคนบกมือ เอ นี่แล้วเรากำลังจะไปดูว่าตรงนี้เขาบอกว่า เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ที่กม.16นี่ เขาบอกว่านี่เข้าทางนี้แล้วก็ มีป้ายกม.16อยู่ อ๋อ นี่โอ้โห เป็นทางเทรลจริงๆเนี่ยปรานบุรี Stream Nature Trail แล้วก็จะเดินย้อนกลับไปตรงที่เราดูแผนที่เมื่อกี้ก็คือ ย้อนกลับไปที่จุดกลางเต็นท์ <laughs> ตอนนี้เรากำลังเดินกลับครับเหงื่อแตกไปหมดเลยครับ <laughs> เราเจอลำธารที่1แล้วเราก็กลับกัน มันคือทางที่จะ ไปเขาพะเนินทุ่งนั่นเอง ไม่ไหวแล้วเหรอ เก็บแรง ไว้ก่อนได้ไหมครับ อีกนิดนึง จริงเหรอ <laughs> เพราะเดี๋ยวเก็บแรงไว้ก่อนเดี๋ยวป๊าเริ่มจะหมดแรงแล้ว
เดี๋ยวจะกินน้ำ
ได้เลย เดี๋ยวเราต้องพูดน้อยๆแล้วไม่งั้นเดี๋ยวยิ่งคอแห้ง ต้องกินน้ำลายไปก่อนโอเคป่ะ
เดินก็คอแห้งนะ
อือหือ <laughs> จะว่าไหวไหม จริง ไม่ไหวเหรอ <laughs> Are you okay?
ไม่
<laughs> โอเคเก็บแรงไว้ก่อน
เหมือนเห็นอึ
จริงเหรอ
นู่น
เอ้ย อะไรอ่ะ
ช้างไง
จริงเหรอ
ช้างกำลังมา
อันนี้วิ่งแล้วเนี่ยยิ่งเหนื่อยหรอ มีด้วยเหรอเพลงเนี้ย แต่ว่าเตอร์ร้องไง
จิบิจิบิจะมาจะมาลืบิลืบิละมัน
ไม่ต้องเต้นไอจีเหนื่อย
ก็
<laughs> ไหวไหมครับ
อุ้มหน่อย
รอแป๊บหนึ่งครับอีกสักโค้งหนึ่งนะ
อ๋อมาถึงต้นนี้ละ
เก่งมากพัตเตอร์เรากลับมาถึงแล้ว นี่จุดกางเต็นท์บ้านกลาง แบตเต็ม6ลูกเพิ่งเคยเห็น6ขีดไม่ใช่6ลูก นี่ขับเส้นทางภูเขามา5 กิโลกว่าแล้วยังเป็นโหมด EV อยู่ แล้วมันขึ้นขึ้นลงลงชาร์จแบตชาร์จไปชาร์จมา EV ยาวๆเลย นี่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติ น่ามาถ่ายรูปสวยไหม ไปกินข้าวก่อน ตรงเวิ้งนั้น เป็นเวิ้งกางเต็นท์มาก นี่ลงมาจาก บ้านกลางแล้ว เราใช้โอ้โหเรทน้ำมัน 19.3 กิโลเมตรต่อลิตร คือระหว่างทางเนี่ย มันขึ้นเขาลงเขาเนาะก็เมื่อกี้ลองใช้โหมด EV ได้ถึง 10 กิโลเมตรไม่น่าเชื่อ คือด้วยที่ว่ามันเป็นทางมันเอื้ออำนวยด้วยแหละว่าให้มันมีการชาร์จแบตระหว่างทางอะเนาะ นี่ ใช้สัดส่วนเมื่อกี้เลยขับใช้ EV ไป 62% เนาะเรทน้ำมันก็อย่างที่เห็นนะ 19.3 กิโลเมตรต่อลิตร เจ๋งมาก โหมดนี้ work มาก แต่ว่าจังหวะที่มีชาร์จแบตเต็มถึง 6 ขีดด้วยอ่ะ งงมาก นี่ เดี๋ยวให้ดู ปกติ ขับในกรุงเทพอะชาร์จยังไงเต็มที่กดโหมดชาร์จก็ได้แค่ 5 ขีด แต่นี่รอบนี้คือ ลงเขาเยอะเหยียบเบรกด้วยได้เต็ม 6 ขีดเลย แล้วก็แบบโอ้โห วิ่งยาวๆเลย EV 10 กิโลเมตร สุดยอดมากๆ